สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นม ห้าทับหนึ่ง นี่คือการแสดงของนักเรียนโรงเรียนเวียงมอกวิทยา เราจะมาแสดงเรื่อง ลำเคียวเกี่ยวข้าวนะคะ เป็นการแสดงของภาคกลาง และก็เป็นอาชีพของทำนา มันจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูกันค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
มากันเถิดนางเอ๋ย เอ๋ยลาแม่มา มาหรือมา แม่มา มาเถิดนะแม่มา มาหรือมา แม่มา มาเถิดนะนุชน้องพี่จะเป็นทองให้น้องเป็นปี ปล่อยดลิดติดตอดน้ำแห้งน้ำหยอดที่ตรงลิ้นปี มาเถิดนะแม่มา มาหรือมา แม่มา มาเต้นกำยำยากันในหน้านี้เอ่ย
เออเอ้ยนี่เอ้ยมาเต้นกำยำยากันในนานี่เอ้ย
มากันเถิดนายเอ๋ย เอ๋ยลาพ่อมามาหรือมา พ่อมาฝนกระจายปลายนาแล้วน้องจะมาอย่างไรเอ่ย
เออเอ้ยอะไรเอ้ยฝนกระจายไปนาแล้วน้องจะมาอย่างไรเอ่ย
ไปกันเถิดนางเอ๋ย เอ๋ยลาแม่ไปไปหรือไป แม่ไปไปชมนกกันหีในป่าไปชมพฤกษากันหีในไผ่ไปชมชะนีผีพายกันที่ไหนดงเอ๋ย
เออเอ้ยดงเอ้ยไปชมชะนีผีไพกันที่ไหนดงเอ้ย
ไปกันเถิดนายเอ๋ย เอ๋ยลาพ่อไปไปหรือไป พ่อไป น้องเดินขยิกจิกไหลตามก้นพี่ชายไปเอ่ย
เออเอ้ยไปเอ้ยน้องเดินไปที่จิกไหลตามก้นพี่ชายไปเอ้ย
เดินกันเถิดนางเอ๋ย เอ๋ยลาแม่เดิน เดินหรือเดิน แม่เดิน ย่างเท้าขึ้นโคกเสียงโพแล้วก็โบกมาดองเกิน ย่างเท้าขึ้นโคกเสียงโพแล้วก็โบกมาดองเกิน จะพาหนูน้องไปท้องพะเนินชมเล่นให้เพลินใจเอ่ยจะพาหนูน้องไปท้องพะเนินชมเล่นให้เพลินใจเอ่ย
เออเอ้ยใจเอ้ยจะพาหนูน้องไปห้องมาเดินเล่นให้เพลินใจเอ้ย
เดินกันเถิดนายเอ๋ย เอ๋ยลา พ่อเดิน เดินเดิน พ่อเดิน หนทางก็โลกระหกระเหิน แล้วน้องจะเดินอย่างไร เอ่ย
เอ้ยไปเอ้ยทางโลกเราคงเหินแล้วน้องจะเดินอย่างไรเอ่ย
ลำกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยลาแม่ลำลำหรือลำแม่ลำใส่เสื้อเนื้อดีแม่ห่มแต่สีดอกคำใส่เสื้อเนื้อดีแม่ห่มแต่สีดอกคำน้อยหรือแน่แม่ช่างลำแม่เชื้อระบำเก่าเอ๋ย
เอ้ยเก่าเอ้ยน้อยแน่แม่ฉันลำแม่เชื่อระบำเก่าเอ้ย
ลำกันเถิดนายเอ๋ย เอ๋ยลาพ่อลำลำหรือลำพ่อลำมาหาหงส์ลงต่ำต่างคนต่างลำไปเอ๋ย
เอ้ยไปเอ้ยมหาหงส์ลงต่ำต่างคนต่างลำไปเอ้ย
รอดกันเถิดนางเอ๋ย เอ๋ยลาแม่ร่อนร่อนหรือร่อนแม่ร่อนรูปร่างนั้นนางระบำแม่เอ๋ยช่างรำแม่คุณช่างร่อนรูปร่างนั้นนางระบำแม่เอ๋ยช่างรำแม่คุณช่างร่อนอ่อนแอแค้นอ่อนรูปร่างมันมอนรำเอ๋ย
เอ้ยรำเอ้ยอ่อนแอนแขนอ่อนรูปร่างมันมอนรำเอ้ย
ร่อนกันเถิดนายเอ๋ย เอ๋ยลาพ่อร่อนร่อนหรือร่อนพ่อร่อนสีนวลอ่อนอ่อนร่อนแต่ลมบนเอ๋ย
เอ้ยลมเอ้ยสีนวลอ่อนอ่อนร่อนแต่ลมบนเอ้ย
บินกันเถิดนางเอ๋ย เอ๋ยลาแม่บินบินหรือบินแม่บินสองตีนกระทืบดินเอ๋ยจะบินได้อย่างเจ้าใส่งอขาวขาว ลำลำงามเอ๋ย
เออเอ๋ยงามเอ๋ย
ใจงอขาวขาวลำ
เอ๋ย บินกันเถิดนายเอ๋ย เอ๋ยลาพ่อบินบินหรือบินพ่อบินไม่มีเหล้าจะให้กินกลัวจะบินไม่ไหวเอ๋ย
เออเอ้ยไหวเอ้ยไม่มีเหล้าจะให้กิน
กลัวจะบินไม่ไหวเอ๋ยยากกันเถิดนางเอ๋ย เอ๋ยลาแม่ยักษ์ยักษ์หรือยักษ์แม่ยักษ์ยักษ์ตื่นติดกึก ยักษ์ลึกติดกับแม่หงทองน้องรักยักษ์ให้หมดวงเอ๋ย
เอ้ยวงเอ้ยหงทองน้องรักอยากให้หมดวงเ
ย ยักกันเถิดนายเอ๋ย เอ๋ยราพอยักยักหรือยัก พอยักอย่าเข้ามาใกล้น้องนะ จะโดนเขียวควักตาเอ๋ย
เอ้ยตาเอ้ยเข้ามาใกล้น้องนะเดี๋ยวโดนเขียวควักตาเอ้ย
ย่องกันเถิดนางเอ๋ย เอ๋ยราแม่ย่องย่องหรือย่อง แม่ย่อง บุกดงแกรกแกรกสองมือก็แหวกในตาก็มอง บุกดงแกรกแกรกสองมือก็แหวกในตาก็มองพบฝูงอีง่องพวกเราก็จ้องยิงเอ๋ย
เอ้ยยิงเอ้ยพบฝูงอีงองพวกเราก็ต้องยิงเอ้ย
ย่องกันเถิดนายเอ๋ย เอ๋ยลาพ่อย่องย่องหรือย่องพ่อย่องฝูงละมั่งกวางทองย่องมากินถั่วเอ๋ย
เอ้ยถั่วเอ้ยฝูงละมั่งกวางทองย่องมากินถั่วเอ้ย
ย่างกันเถิดนางเอ๋ย เอ๋ยลาแม่ย่างย่างหรือย่างแม่ย่าง ย่างเถิดนะแม่ย่างย่างหรือย่างแม่ย่างเจอเสือพี่ก็จะยิงเจอกระทิงพี่ก็จะย่างเจอเสือพี่ก็จะยิงเจอกระทิงพี่ก็จะย่างไม่ว่าเนื้อเสือเนื้อช้าง ย่างมาฝากน้องเอ๋ย
เอ้ยน้องเอ้ยไม่ว่าเนื้อเสือเนื้อช้างย่างมาฝากน้องเอ้ย
ย่างเถิดนายเอ๋ยเอ๋ยตาพ่อย่างย่างหรือย่างพ่อย่างไม่ว่าเนื้อเสือเนื้อช้างย่างมาฝากเมียเอ๋ย
เอ้ยเมียเอ้ยไม่ว่าเนื้อเสือเนื้อช้างย่างมาฝากเมียเอ้ย
แถเถิดนางเอ๋ย เอ๋ยลาแม่แถแถหรือแถ แม่แถ จะลงที่หนองน้ำที่จะปล่อยหนองน้ำแน นกสาปลากระแห แถ ดินเอ๋ย
เอ้ยดินเอ้ยนกกระสาปลากระแหแถ ดินเอ้ย
แท้เถิดนายเอ๋ย เอ๋ยรา พ่อแท้แท้หรือแท้พ่อแท้นกกระสาปลากระแหแท้มาลงน้องเอ๋ย
เอ้ยน้องเอ้ยนกกระสาปลากระแหแถมาลงน้องเอ้ย
ท้องเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่ท้องท้องหรือท้องแม่ท้องท้องเถิดนะแม่ท้องคอยให้ จับจอง ท้องให้เถิดนางเอ๋ย
เอ้ยนางเอ้ คอยกระจับจับจ้องท้องให้ถูก
นานเอ่ย
ท้องกันเถิดนายเอ๋ย เอ๋ยตาพ่อท้องท้องหรือท้องพ่อท้องกล้าดีก็เข้ามาลองถ้าโดนกระบองตีเอ๋
เออเอ้ยตีเอ้ยกาดีก็เข้ามาลองจะโดนกระบองตีเอ้ยมีการผิดพลาดประการใด
ย
พวกเราต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ